วันหลังอย่าทำแบบนี้อีกนะจ๋าไม่ชอบ
ห้ามทำอะไรที่หัวหน้าไม่ชอบ
โธ่จ๋า เมื่อไหร่จ๋าจะใจอ่อนกับผมสักทีอะ
ถ้านายเบื่อ นายก็ไปหาใครก็ได้สักคนมาเป็นแฟนมันยากตรงไหนทั้งหล่อทั้งรวยอย่างนายหาได้ไม่ยากหรอก
ไม่เอาอ่ะ ก็ผมไม่ชอบ ผมชอบจ๋า
แต่ฉันไม่ได้ชอบนาย
ได้ยินชัดแล้วใช่ไหม ว่าหัวหน้า ไม่ชอบนาย
รู้แล้วครับลูกพี่ แต่ไม่ต้องใกล้ขนาดนี้ก็ได้
ใกล้สิหวั่นไหวเนี่ย
จ๋าพูดไม่รู้กี่รอบแล้วนะ จะบอกชัดๆให้นายฟังอีกที นายเป็นได้แค่เพื่อน
โอ้จ๋า
นั่งคอตกไปก่อนละกันจ๋าไปเข้าห้องน้ำก่อนนะ
จ๋า ไม่อยากเป็นแค่เพื่อนได้ไหมครับ
ปล่อย
คำก็เพื่อน สองคำก็เพื่อน สามคำก็เพื่อน เพื่อน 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 ไม่เคยได้เป็นมากกว่าเพื่อนเลย
ฟังผ่านหูจำเข้าสมองว่า นายเป็นได้แค่เพื่อน
เอาอย่างนี้
อะไรอ่ะ
ถ้าลูกพี่อยู่ข้างผมเนี่ย ลูกพี่อยากกินอะไรวันนี้ สั่งได้เลย ผมจัดให้หมดทุกอย่าง
เห็นว่าเป็นคนซื้อได้ด้วยของกินเหรอ ฮะ
เปล่าก็เห็นแค่ชอบกินเฉยๆ
น้องพอจะมีกะเพราไหม อาหารฝรั่งเลี่ยนไปนิดนึง
อืม
แต่ว่าเนี่ย
BUGABOOINTER